ครับสวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับ พบกับผมพี่เหน่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ในการเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบอย่างไรนะครับ ให้ทำข้อสอบได้นะครับ น้องๆอาจจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมเวลาที่เราอ่านหนังสือนะครับ ไปสอบนะครับ อ่านก็หลายรอบแล้ว แต่เวลาไปถึงห้องสอบ ถึงทำข้อสอบไม่ได้นะครับ จำไม่ค่อยได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วการอ่านแล้วลืมนะมันเป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกติของมนุษยชาติครับ ซึ่งโทนี่บูซานเนี่ยซึ่งเขาเป็นนักจิตวิทยาชาวอังกฤษเนี่ยเขาได้กล่าวว่า หลังจากที่เราอ่านหนังสือเนี่ยนะครับ มันก็จะมีช่วงเวลาสั้นๆนะช่วงหนึ่งที่เราสามารถที่จะจดจำรายละเอียดต่างๆได้นะครับ แต่พอเวลามันผ่านไปยิ่งเนิ่นนานไปเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เราอ่านนะครับ เราก็จะลืมรายละเอียดพวกนั้นไปนะครับ ดังนั้นการอ่านหนังสือแล้วลืมมันเป็นเรื่องปกติครับ และก็เป็นเรื่องธรรมชาติของเราทุกคนนะครับ แต่ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ที่จะอ่านแล้วมันไม่ลืม อันนี้น่าสนใจนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ และสิ่งที่ผมไปค้นคว้ามานะครับ ว่าเราจะอ่านหนังสืออย่างไรนะครับ ให้มันไม่ลืมครับ ประการแรกครับก็คือเราก็ต้องเตรียมความพร้อมครับ เตรียมความพร้อมของเราอะนะครับ ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจครับ ทางกายเนี่ยก็คือเราก็ควรที่จะอ่านหนังสือนะครับ ในในสภาพที่ร่างกายเราพร้อมครับ ก็คือไม่ง่วงนอนจนเกินไป แล้วก็ไม่ไม่ล้าจนเกินไป เพราะว่าถ้าเราอ่านหนังสือในสภ-ในสภาพที่ร่างกายเราไม่พร้อมนะครับ อ่านไปง่วงนอนไปนะครับ หรือว่าอ่านไปแล้วเกิดความล้า ผมว่ามันเสียเวลา แล้วก็มันไม่เกิดประโยชน์ เราก็จะจำไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ความพร้อมทางจิตใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ เพราะว่าเราก็ควรที่จะทำจิตใจให้พร้อมในการที่จะอ่านหนังสือนะครับ ต้องมีเขาเรียกว่าอะไร ความฮึกเหิมในการที่จะอ่านหนังสือ ต้องถามตัวเองอยู่ตลอดนะครับว่าเราอ่านหนังสือเนี่ย ในครั้งนี้เพื่ออะไรนะครับ เราต้องสร้างแรงจูงใจในการอ่านหนังสือของเราให้ได้นะครับว่าการอ่านหนังสือ ของเรานะเพื่อที่จะไปสอบในครั้งนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับ ถ้าเราประสบความสำเร็จในการอ่านหนังสือในครั้งนี้เราสามารถสอบผ่าน นะครับการสอบในครั้งนี้ มันจะทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา นะครับ เรา จะได้เริ่มต้นในการประกอบอาชีพที่มันมั่นคงขึ้น มีสวัสดิการที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เรามี คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับนี่คือการสร้างแรงจูงใจในการอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ การอ่านหนังสือเราก็จะต้องมีความสุขในการที่จะอ่านนะครับ ต้องมีความสุขนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่า เราอ่านหนังสือแล้วเราไม่มีความสุขหรือว่า เหมือนถูกบังคับมาให้อ่านหนังสือ มันก็จะรู้สึกว่าการอ่านนะครับมันจะไม่เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ เมื่อสภาพจิตใจเราไม่พร้อมเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ เราไม่สามารถที่จะจดจำนะครับประเด็นต่างๆในการอ่านได้นะครับ ดังนั้นนะครับ การเตรียมความพร้อมนะครับทั้งทาง กายและใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะเริ่มต้นในการอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่า อ่านหนังสือช่วงเวลาไหนดีที่สุดนะครับก็จะต้องตอบว่า อยู่ที่ตัวของเราครับว่าเราจะอ่านตอนไหน นะครับอ่านตอนไหนก็ได้ครับอยู่ที่เรานะครับ น้องๆอาจจะ ถนัดนะครับหรือชอบในการอ่านช่วงช่วงเช้านะครับหรือบางคนอาจจะชอบอ่านช่วงสาย บางคนอาจจะ ชอบอ่านในช่วง กลางคืนหรือก่อนนอนก็ได้นะครับ ครับผมไปดูข้อมูลนะครับก็ จากแหล่งหนึ่งแล้วกันนะครับเขาก็บอกว่าการอ่านหนังสือก่อนนอนเนี่ยมันจะช่วยผ่อนคลายความอ่อนล้าทั้ง ทางร่างกายทางจิตใจแล้วก็ทำให้ หลับง่ายขึ้นได้ครับ นี่คือข้อดีของการอ่านหนังสือก่อนนอนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าการนอนหลับเนี่ยมันจะช่วยให้เกิดการจัดระเบียบในสมองนะครับเพราะว่าในช่วงที่เราอ่านหนังสือไปนะครับข้อมูลมันอาจจะกระจัดกระจายไปในสมองครับแต่ว่าหลังจากที่เรา นอนหลับพักผ่อนไปเนี่ยนะครับข้อมูลที่มันกระจัดกระจายในสมองมันก็จะถูกจัดระเบียบ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พวกเรานะครับว่าการอ่านหนังสือในช่วงเวลาไหนนะครับ ดีที่สุดเนี่ยนะครับอยู่ที่เรานะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูว่าถ้าเนื้อหาที่เราอ่านมันเป็นกฎหมาย ประการแรกเนี่ยผมแนะนำเลยก็คือควรที่จะหากฎหมายฉบับเต็มในเรื่องนั้นนะที่เราจะอ่านนะครับ มาอ่านฉบับเต็มก่อน แล้วก็ทำความเข้าใจกับกฎหมายฉบับเต็มนะครับ ประเด็นที่สองก็คือหลังจากอ่านกฎหมายฉบับเต็มนะครับ ในช่วงที่เราอ่านกฎหมายฉบับเต็มเนี่ย ถ้ามันมีประเด็นนะครับ ที่เราคิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญ ที่คาดว่ามันจะออกข้อสอบนะครับ เราก็ใช้ปากกาครับขีดเส้นใต้บรรทัดในประเด็นหรือเนื้อหาที่เราอยากจะเน้นนะครับ เช่นนะครับ กฎหมายอ่ะส่วนใหญ่อะครับ มันก็จะออกประมาณที่ผมเขียนไว้ในสไลด์ก็คืออาจจะออกในเรื่องของวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ผู้รักษาการของพรบฉบับนี้คือใคร นิยามศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับพรบฉบับนี้นะครับ ประธานกรรมการเลขานุการนะครับ ที่ปรากฏในพรบฉบับที่เราอ่านเนี่ยคือใครนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนตัวเลขก็ต้องจดจำด้วยนะครับ วาระการดำรงตำแหน่งนะครับของกรรมการในแต่ละชุดมีกี่ปีนะครับ บทบาทของคณะกรรมการแต่ละคณะมีบทบาทในที่อะไรบ้าง และรวมไปถึงบทกำหนดโทษนะครับ นี่คือรายละเอียดที่เรานะควรจะต้องจดจำถ้ามันเป็นกฎหมายฉบับเต็มนะครับ ก็ต้องจดจำประมาณนี้นะครับ หรือประเด็นที่เกี่ยวข้องที่เราคิดว่ามันนอกเหนือจากที่ผมบรรยาย ก็สามารถขีดเส้นใต้ได้นะครับ เพราะเขาบอกว่าการอ่านและการขีดเขียนเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นให้สมองนะครับ มันทำงานพร้อมกันนะครับ ซึ่งเราอาจจะกล่าวได้ว่าการอ่านแล้วก็ขีดเขียนด้วยนะครับ เขียนเขียนไปนะมันเป็นการรับรับแล้วก็ส่งออกข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเราอ่านไปด้วยเขียนไปด้วยขีดไปด้วย เราจะจำเนื้อหาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราอ่านกฎหมายฉบับเต็มนะครับ ขีดเขียนนะครับทำไฮไลท์นะครับ ไปในกฎหมายฉบับเต็มแล้วนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้เขียนนะครับ สรุปเนื้อหาที่สำคัญที่เราอ่านนะครับ สรุปเป็นภาษาที่เราอ่านแล้วเราเข้าใจนะครับ สรุปเฉพาะประเด็นเนื้อหาที่มันสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็จุดที่เรา อยากจะ มาร์กเป็นจุดสำคัญเนี่ยนะครับ อาจจะทำ นะครับเป็นรูป อะไรก็ได้ที่เราเห็นว่ามันโดดเด่น แล้วก็มันเป็นจุดสำคัญ เช่นอาจจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือวงกลมก็ได้นะครับ หรืออาจจะใช้สีนะครับ ใช้สีแต่ไม่ต้องใช้สีเยอะครับ ใช้สีในการจำ เช่นอาจจะใช้สีแดง เป็นสี เน้นจุดสำคัญ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือ เทคนิคเรื่องของการ เขียนสรุปเนื้อหาสำคัญนะครับ จากการเขียนสรุปเนื้อหาสำคัญนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่เราควรจะต้อง ทำก็คือการฝึกทำข้อสอบนะครับ อ่านหนังสือไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน หนังสือฉบับเต็มนะครับ การ short note นะครับ หรืออ่านหนังสือ ทั้งฉบับเต็มแล้วก็ หนังสือฉบับ short note นะครับ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเราต้องมีการฝึกทำข้อสอบนะครับ ในกฎหมายที่เราอ่าน ฝึกทำนะครับ ไม่ต้องดูเฉลย ฝึกทำดูนะครับ แล้วเราก็มาวิเคราะห์ว่า ประเด็นที่เราผิดมันมีประเด็นไหนบ้างนะครับ เราก็ไปอ่านในประเด็นหรือเนื้อหาที่เราทำข้อสอบไม่ได้ แล้วก็พยายามนะครับทำความเข้าใจเนื้อหา ใน เรื่องที่เราอ่านเนี่ยให้มันลึกซึ้งนะครับ ลึกซึ้งถึงขนาดไหนก็ลึกซึ้งถึงขนาดที่เราสามารถไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆได้นะครับ ต้องอ่านให้ลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราจำ จำเนื้อหาไม่ได้นะครับ การอ่านเร็วขนาดไหนก็ไม่มีประโยชน์ครับ เสียเวลาด้วยครับ ดังนั้นเราต้องอ่าน ใน แบบในลักษณะของการตีความก็คืออ่านแล้วตีความนะครับให้เข้าใจนะครับ พอเราเข้าใจในเนื้อหาของ กฎหมายฉบับนั้นแล้วนะครับ เราค่อยอ่านแบบ เร่งสปีดหรืออ่านแบบเร็วนะครับ แล้วก็เราควรที่จะทำทำซ้ำๆนะก็ทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าการที่เราทำซ้ำๆหรือสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเก่งและก็แม่นยำในการทำข้อสอบมากขึ้นนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เราก็จะเห็น นักฟุตบอลอาชีพนะครับ ที่เขา เล่นฟุตบอลเก่งๆนะครับ เราเห็นแค่ มุมที่เขาเล่นฟุตบอลเก่งนะครับ แต่เรา คงไม่รู้นะครับว่าก่อนที่เขาจะเล่นฟุตบอลเก่งเนี่ยนะครับ เขาฝึก แปบอล เขาฝึกเลี้ยงบอล เขาฝึกยิงประตู หรือ ฝึก ยิง ลูกฟรีคิกนะครับ วันหนึ่ง กี่รอบกี่ครั้งนะครับ ซึ่งเขาก็ใช้หลักการนี้ครับก็คือการทำซ้ำและทำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราทำซ้ำ นะครับ ทำอย่างสม่ำเสมอผมเชื่อแน่นอนครับว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับเราแน่นอนนะครับ การทำซ้ำ กับความมีวินัยเป็นของคู่กันครับ ถ้า เราเป็นคนที่ไม่มีวินัย ไม่มีความอดทนในการที่จะทำสิ่งนั้นซ้ำๆนะครับ มันก็ ยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับในขณะเดียวกันกับบางคนที่ เขามีเป้าหมาย ที่ชัดเจนในการที่จะอ่านหนังสือสอบ เขามีความอดทนอดกลั้นกับการอ่านหนังสืออ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับผมเชื่อนะครับว่าบุคคลคนนั้นนะครับเขาจะ ประสบความสำเร็จนะครับในการสอบในครั้งนั้นนะครับและผมก็เชื่อว่า หลังฝนนะครับก็จะเห็นฟ้างามนะครับ หลังความพยายามก็จะเห็นความสำเร็จนะครับก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนที่จะ เตรียมตัวสอบนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่า ดีมีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ